วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเจวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวติ พระมีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการกับท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมงาน วันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เดี๋ยวอะไร เอาวางมือลง ยามทดลองเสียงดังดีไป ยามเสียวจริงขวกขวกคักคัก ธรรมดา ขอโอกาสพระคุณเจ้า เจริญพรอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอใช้เวลาสักหน่อยนึง พอวันนี้เราจะมีพิธีในการ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณครูทองดีแผ่นศิลา พวกเราถือว่าเป็นผู้มีความผูกพัน ด้วยความเป็น ญาติก็ดีเป็นพี่เป็นน้องก็ดี ด้วยความเป็น ผู้มีความผูกพันด้วยความดี ที่เราได้มีส่วนร่วม ในการทำความดีร่วมกัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดความรู้สึก เหมือนเราระลึกนึกถึงกัน แม้แต่อาตมาวันนี้ก็ พยายามจะทำให้อาจารย์ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งที่ ไม่ได้เป็นลูก ไม่ได้เป็นญาติ แต่ว่าก็ถือว่า เหมือนเป็นลูกเหมือนเป็นญาติ ทั้งในส่วนเป็นลูกศิษย์ ทั้งในส่วนที่เป็นญาติทางธรรม ที่ได้ดูแล อุปถากช่วยเหลือกัน อาตมาเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้อาจารย์ทองดีมาก ที่ว่าเป็นหนี้ไม่ใช่ว่าไปยืมเงินหรือว่าไปเอาสิ่งเอาของอะไรเนี่ย คือเป็นหนี้ ความดีที่ ได้ใช้อาจารย์ทองดีแบบ คิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ใช้มาก นอกจากครอบครัวที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ งานเขียนงานปั้น ในเขตตำบลขีกิ้ง หรือว่าหนังสือที่อาตมาเขียน หลายเล่มที่ ถ้าท่านสังเกตดูในหนังสือพระคุณของแม่ก็ดีหนังสือ หลายเรื่องที่เอามาเป็นที่ระลึกในงานศพก็ดีเอาไปแจก ก็จะมีรูปวาดที่อยู่ในหนังสือ รูปวาดเหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นฝีมือของอาจารย์ทองดี ในการได้ วาดเขียนเป็นภาพสื่อสารธรรมะเป็นภาพสื่อสารเรื่องราว ให้ได้เห็นความชัดเจนได้เห็นภาพ ในเรื่องเล่าเรื่องราวในธรรมะที่อาตมาเขียน จนหลายคนก็ได้ถามว่าพระอาจารย์ หนังสือพระอาจารย์มีรูปวาดเป็นวาดเกี่ยวกับพระคุณ ใครวาดให้ บางคนก็เข้าใจว่าอาตมาวาดเอง ซึ่งอาตมาวาดไม่เป็น จนได้บอกโยมว่าอาตมามีคุณครูท่านหนึ่งอยู่บ้าน เป็นคุณครูที่แบบ วาดภาพสวยงาม แล้วก็เป็นผู้ที่แบบ จิตใจดี คือเวลาบอกให้ทำอะไรก็จะทำให้ดีที่สุด ทั้งที่ภารกิจอะไรหลายอย่างก็แบบ ทั้งครอบครัวทั้งเป็นครู แม้แต่เกษียณ ก็เหมือนกับไม่ได้เกษียณ เพราะว่าหลายอย่างที่อาตมาทำอยู่ในบ้านกรีกิ้ง สะพานบุญที่ท่านเห็นตรงหน้าวัดศรีมงคล สวนมัจฉานารีรัตน์ที่ห้วยกาดว่า ห้วยใหญ่ดำ หรือว่าศาลหลักบ้าน หลายที่ป้ายวัดดงเก้าป้ายวัดดงยาง ช้างที่ปั้นตรงศาลหลักบ้าน คือถ้างานปั้นงานศิลปะเนี่ย จะเรียกว่าในเขตอำเภอเนี่ย จะต้องอาศัยอาจารย์ทองดีที่ เป็นผู้ ออกแบบก็ดีเป็นผู้พาช่าง พากันปั้น โดยที่ไม่ได้มีค่าแรง ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรที่แบบ เหมือนเป็นค่าจ้างแต่ว่าอาจจะมีกำลังใจบ้างหรือว่า ได้ดูแลกันตาม เหตุตามปัจจัย แม้แต่ อาตมาเองก็ มีความรู้สึกที่แบบเป็นหนี้มาก หลายอย่างที่พูดกันไว้ทำว่าจะทำตั้งแต่พระธาตุกองข้าว หอ ศาลหลักบ้านไอ้ไม่ใช่ ดอนเจ้าปู่ ดอนเจ้าปู่อาตมาออกแบบไปแล้วแล้วก็ให้ดูแล้ว เป็นคล้ายๆปราสาท ปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทเขาพระวิหารแต่ว่าย่อส่วนลงมา อาตมาออกแบบไม่ใช่ออกแบบหรอกอาจารย์เขียนแบบไปให้พวกช่างเขาเขียนมา เขาประเมินราคามาสามล้าน อาตมามาคุยกับอาจารย์ทองดีว่าเขาเห็นเอาเองก็ได้อาจารย์ ก็คิดว่าวันหนึ่งก็จะทำเพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถาน เป็นสถานที่ที่ให้เราได้ระลึกถึงบรรพบุรุษบรรพชน จนอาตมาไปซื้อที่ใหม่ติดกับ บ้านดอนบ่อดอนแห่ ตรงดงยางที่จะออกไปข้ามห้วยสะพาน ก็คุยไว้ออกแบบไว้ว่าจะเขียนจะทำ พระธาตุอินแขวน ก็จะทำเป็นเนินขึ้นแล้วก็ทำเป็นพระธาตุอินแขวน ใครมาที่นั่นก็แวะมาเยี่ยมมาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูป อันนี้พูดกันไว้ยังไม่ได้ทำ ชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ อาจารย์ทองดีเนี่ยเป็นเป็นครูอาตมาเป็นอาจารย์อาตมาที่แบบ ให้ข้อคิดอาตมาแบบ เป็นเครื่องที่เตือนใจมาก คุณครูที่โรงเรียนบ้านกิกิ้งเนี่ยทุกคนก็ถือว่าเป็นเป็นคุณครูที่สำคัญ แต่ว่าที่อาตมาผูกพันแบบ จะเรียกว่าไปไหนมาไหนด้วย ไปอยู่ไปโน่นมานี่ เนี่ยมีอาจารย์ธีระท่านผอ.ธีระอาจารย์ทองดีแล้วก็จนมาบวชนี่ก็อาจารย์เงิน น้าแดงก็เป็นญาติกัน เวลาใช้อะไรก็ ก็เลยมีความผูกพัน แต่ว่าอาจารย์ธีระกับอาจารย์ทองดีเนี่ยสอนอาตมาให้อาตมาได้ได้เอามาใช้จนถึงทุกวันนี้แบบ เป็นเรื่องเตือนใจ วันนี้อาตมาไปไปแสดงธรรมที่ราศีสไล สมัยก่อนผอ.ธีระท่านออกรถใหม่ๆ อาตมาก็จะเหมือนกับใช้บริการ ขอ ด้วยความคุ้นเคย บอกไว้จะไปส่งคอยไปเทศเนี่ย ผอ.ธีระก็ดีดีเลยแต่ก่อนครับ ไปมาโน่นนี่แบบ ยังเกรงๆกลัวๆอยู่ พอนั่งรถไปเนี่ยนะจากบ้านกี่กิ่งไป จะไปถึงมันโจทย์ก็เลยพูดกับผอ.ธีระว่า โอ้ข่อยสิเทศได้บ่วะผอ.วะเป็นหยังข่อยสั่นวะ เพราะว่ามีแต่พวกพระผู้ใหญ่มีแต่แบบครูบาอาจารย์แล้วข่อยเนี่ยเป็นพระธรรมดาข่อยไปเทศเนี่ย โอ้ยข่อยสิเทศได้บ่วะนะข่อยสิบ่สั่นตะตะตะบ่ขึ้นธรรมาสน์วะ ผอ.ธีระว่ายังไงล่ะ อาจารย์นะวะ ข้าอาจารย์บ่แน่จริงเขาบ่ม่นอาจารย์ดอกคนนะ ป๊าดวะ ข้าอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์นะอาจารย์บ่ต้องย่านไผคนนะ ไม่อยู่ในมืออาจารย์คนนะ มีคำพูดคำหนึ่งที่แบบทำให้อาตมาแบบกล้าหาญขึ้นมาคำพูดว่าอย่างไร ถ้าเราจะเดินไปข้างหน้า เราอย่าไปกลัว ระแวงหรือว่า เหมือนกับ มัวแต่มองข้างหลัง คือมัวแต่กังวลมัวแต่ห่วงโน่นห่วงนี่ เวลาเราจะทำอะไรมันจะเป็นแบบ เหมือนกับไม่เต็มที่ว่า คันเฮาสิย่างไปทางหน้าเฮาอย่าคิดยากนำทางหลังนะว่า อันเรื่องว่าสิเทศได้บ่ได้บ่ต้องไปย้านเทศแล้วไผสิย่องบ่ย่องไผสิ หรือว่ามันสิสั่นบ่สั่นบ่ต้องไปคิดมันเวลามันเทศแล้ว สำคัญว่าขัดสิเทศเทศโลดแล้วว่าขัดสิย่างไปทางหน้าเจ้าอย่าไปย้านอย่าไปห่วงว่าเอียงมันสิเกิดขึ้น โอ้อันนี้อาตมาจำเนี่ยท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะผอ.ธีระ อันนี้เป็นเรื่องที่ให้เราได้คิดนะ จนอาตมาเอามาเตือนตนเองว่า เวลาจะมาไปเดินธุดงค์ก็ดีไปอินเดียก็ดีทำอะไรทุกอย่าง ถ้าเรามัวแต่กลัวเราจะทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่กล้าเราก็จะไม่เจริญเราก็จะไม่สำเร็จ ถ้าเราจะเดินไปข้างหน้า เราอย่าไปกลัวข้างหลัง คืออย่าไปกลัวว่าเวลาทำอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตามมาแล้วมันจะ ทำให้เราแบบอับอายขายหน้าอย่างนั้นอย่างนี้ เราทำให้ดีที่สุด เรื่องว่ามันจะตามมาดีไม่ดีอันนั้นมันเป็นเรื่องทีหลัง อันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.ธีระมาก จนเป็นแรงกำลังให้อาตมาแบบทำอะไรหลายอย่างได้ และจนมาถึงอาจารย์ทองดี แต่ก่อนที่ ที่วัดศรีมงคลที่สร้างพระยืนเนี่ย ตรงนั้นเป็นอะไรรู้ไหมเป็นที่ทิ้งขยะ เป็นที่ทิ้งขยะ สมัยก่อนเป็นส้วม เป็นส้วมของวัดเป็นส้วมของชาวบ้าน อาตมาเด็กๆยังได้ไปเข้าส้วมอยู่ที่นั่น ตรงนั้นน่ะ ถ้าเป็นคนเก่าคนบ้านขี้กิ่งจะรู้ ตรงสามแยก วัดศรีมงคลที่สร้างพระยืน อาตมาบิณฑบาตก็เห็นเขาเอาขยะมาทิ้ง ก็คิดว่าทำอย่างไรจะทำตรงนี้ให้เป็นที่สำคัญได้ไม่ให้เป็นที่ทิ้งขยะ ก็เลยพูดคุยกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านทางกำนันทางชุมชนว่า คอยอยาก อยากเฮ็ดมองนี้เป็นสวนหย่อมว่าฉัน จากทิ้งขยะให้มันเป็นสวนหย่อม ให้มันเป็นที่พักผ่อนให้มันเป็นที่สักการะ จากขยะ ให้มันเป็นสิ่งที่แบบ มีคุณค่ากับจิตใจ ตกลงก็เลยพากันไปปรับพื้นเอาดินมาถม แล้วก็คิดว่าจะสร้าง เหมือนกับเป็นสถานที่สำคัญของชุมชน ก็เลยคุยกับอาจารย์ทองดีว่าอาจารย์ อาจารย์ลองออกแบบเบิ่งว่าจังใดมันจังสิงาม แล้วก็ออกแบบแล้วเฮาก็สิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เฮาสิเฮ็ดได้บ่น้ออาจารย์ อาจารย์ก็หลายอย่างนั่นนี่ หรือว่าเฮาสิเอาไว้ให้ซุ่ม รุ่นลูกรุ่นหลานเขาเฮ็ดบ่ เชื่อไหมว่าอาจารย์ทองดีพูดคำหนึ่งแบบ แบบกินใจมาก อาตมาก็จำคำนี้แบบ แบบตอกย้ำจิตใจมาก อาจารย์ทองดีว่ายังไงรู้ไหม อาจารย์ ขัดเฮาบ่พากันเฮ็ดเนี่ย อาจารย์อย่าไปหวังลูกหลานเขาสิเฮ็ด อย่าไปหวังว่าลูกหลานเขาสิทำ ตั้งแต่เฮายังบ่เฮ็ดแล้ววะ โอ้ คำนี้มันเหมือนมันมันตำใจอาตมาเลยบอก อะไรทุกอย่างเนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่ทำเนี่ย เราอย่าหวังว่าลูกหลานจะทำ สถานที่สำคัญทุกที่เนี่ย ถ้าเราไม่ทำให้เกิดขึ้น เราจะไปหวังให้ลูกหลานรุ่นหลังทำให้เขาทำโน่นทำนี่เนี่ยมันยากมาก เพราะว่าคนจะมีความคิดคนที่จะกล้าทำคนที่จะเสียสละเนี่ยมันหายากขึ้นทุกวัน อาจารย์ทองดีก็เลยพูดกับอาตมาว่าอาจารย์ ข้าตาเฮาบ่เฮ็ดนั่นบ่ อาจารย์อย่าไปคิดว่าลูกหลานเฮาสิเฮ็ดเป็นหยัง ตั้งแต่เฮายังบ่เฮ็ดแล้ววะ คันเฮาสิไปหวังให้ลูกหลานเฮ็ดนั่นมันยังสิยากกว่านี้แล้ววะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าคิดมากเลย ทั้งเรื่อง การก่อสร้างค่าใช้จ่ายโน่นนี่อะไรหลายอย่างที่มันแบบเพิ่มขึ้นตามยุคตามสมัย ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เนี่ย ลูกหลานเฮามันยังสิเฮ็ดยากกว่านี้ แล้วมันจักสิมีคนเฮ็ดบ่มีคนเฮ็ด ข้าอาจารย์คิดว่าสิเฮ็ด อาจารย์เฮ็ดโลดแล้ววะ ผมล่ะสิซอยอาจารย์แล้ววะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้มัน มันตำใจอาตมามากกว่า คือถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราอย่าไปหวังลูกหลานจะทำในบ้านเมืองก็ดีในสังคมก็ดี ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าพ่อแม่ไม่ทำให้ ครูบาอาจารย์ไม่ทำให้ จะให้ลูกหลานทำ จะให้ลูกศิษย์ทำ ถ้าคนรุ่นเราไม่ทำเนี่ย เราจะไปหวังรุ่นต่อไปเนี่ย เขายิ่งจะทำยากกว่าเรา แล้วเขายิ่งจะแบบว่า บางทีคนที่จะกล้าคิดกล้าทำ คนที่จะเสียสละ มันยิ่งหาน้อย มันยิ่งยาก ซึ่งอาตมาจำคำนี้มาแบบติดใจมาตลอดว่า โอ้ยอาจารย์ แม้แต่อาตมาสร้างเจดีย์ก็ดี สร้างวัดก็ดี ไปเดินธุดงค์โน่นนี่อะไร อาตมาก็จะเอาคำพูดอาจารย์ทองดีมาตอกย้ำตัวเองว่า คันเฮาบ่เฮ็ดไว้เนี่ย สิให้ผู้ใดมาเฮ็ดลูกหลาน สวนอารีรัตน์ ห้วยกากวากแต่ก่อนเป็นที่ทิ้งขยะ แต่ว่าคุยกับท่านผู้ใหญ่บ้านบอกว่า เดี๋ยวอาจารย์รอเวลาหน่อยหนึ่ง อาจารย์จะคิดอันใดให้หมู่เจ็ด เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้เป็นแหล่งศูนย์รวม ทำกิจกรรมนั่นนี่ ถ้าเราไม่ทำนะ ไม่รู้ว่า ลูกหลานเขาจะทำไหม ฉะนั้นวันนี้อาตมามีความรู้สึกที่ ที่จริงมันมันลึกซึ้งในความรู้สึกในจิตใจหลายเรื่องที่แบบ วันนั้น อาตมาคุยกับทางเจ้าภาพบอกว่า อาจารย์ก็จะเฮ็ดบุญให้ ให้เล่าคือกัน โยมอุบล ที่เป็นภรรยาพูดว่า อาจารย์กำลังมาจากธุดงค์อาจารย์เนี่ย อาจารย์เมื่อย ก็เลยย่านอาจารย์อยากนำ ก็เลยย่านอาจารย์ลำบาก อาตมาพูดได้ ได้สองคำอาตมาก็ร้องไห้ พูดแบบไม่อาย มันเป็นคำที่แทงใจตนเอง คำว่าอะไรรู้ไหม โยมวนบอกว่า ย่านอาจารย์อยากนำย่านอาจารย์เมื่อยอาจารย์กำลังมาแต่ธุดงค์ อาตมาเลยบอกว่า ในบทเอ้ย อาจารย์ท่องดีนั่น เราอยากนำอาจารย์มาแบบบุ้งเท่าไหร่อะ ทุกอย่างที่ อาจารย์เฮ็ดป้ายวัดก็ดีศาลหลักบ้าน สะพานบุญสวนมัจฉาอะไรนั้น อาจารย์ท้องที่นั้นเรายากนำอาจารย์มาหลายแล้วให้อาจารย์ยากนำเล่าแหน่ให้อาจารย์เฮ็ดให้เล่าแหน่ คารวะท่านมันสิติดใจมันสิคาใจอาจารย์ ที่แรกโยมบอกว่าจะไปเผาวัดศรีมงคล อาตมาก็เลยบอกว่า พระอาจารย์ขอมาดงกาวได้บ่ เพราะอาจารย์ก็อยากทำบุญให้เราคือกัน ก็เลยเป็น งานพระราชทานเพลิงศพที่วัดดงกาวในวันนี้ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายคงจะไม่ขอกล่าวอะไรมาก เดี๋ยวจะร้องไห้อายโยม อาตมาในบางทีมัน มันน้ำตาหมอกบางเทื่อมันจักสิว่าเนี่ยไหน มันไม่อยากไห้เลยมันไห้เอง พอรู้สึกที่ระลึกนึกถึงเราลำบากน้ำเฮาเราเมื่อยน้ำเฮา บางเมื่อ ไปหาวาดอันนี้ให้แน่ โยม ยายบ่นว่าเมื่อคืนเราบ่ได้นอนเลยอาจารย์เพิ่นว่าเราก็อย่างว่าเราวาดรูปให้อาจารย์เมื่อคืนเพิ่นว่า โอ้ยว่า มื้อนี้เราก็บ่ไปหันมื้อนี้เราก็บ่ไปนี่เราสิเฮ็ดงานให้อาจารย์ให้มันแล้วว่าซั่น มันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้ย เราอยากนำเฮามาหลายแล้วเฮาสิอยากนำเราส่ำนี้บ่ได้บ่วาระสุดท้าย อาตมาก็ยังดีใจอยู่ว่า วันที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ญาติ หลายคนรัฐบอกว่าเราบ่ตอบสนองแล้วอาจารย์เราหมดแล้วเพิ่นว่าเหลือแต่ลมเพิ่นว่า อาตมาไปเรียกอยู่ประมาณนาทีหนึ่ง ในห้อง ไอ ซี ยู นั่นไง อาจารย์มาแล้วเด้อ อาจารย์กลับมาแล้วอาจารย์มาจากธุดงค์ ไงรับบุญเด้อ อาตมาเรียกอยู่ประมาณนาทีหนึ่งถึงสองนาที หนาอุ้งอิ๊งอุ้งอิ๊งอุ้งอิ๊งขึ้นมา ขากระดิกเอ้า โอ้ยเราตื่นแล้ววะเราหูแล้ว ว่าเราเหมือนแล้วบ่แม่เรายังอยู่ว่ะ อาตมาก็เลย โอ้ยยายตื่นแล้วยายตื่นแล้วอาจารย์มาแล้วเด้อ อาจารย์เอาบุญมาฝาก ยายอนุโมทนาบุญนำอาจารย์เด้อ โอ้ยเราตื่นแล้วว่าซั่นดอกเราหูโตแล้วว่า จนได้ให้ศีลให้พรให้ธรรมะอันนี้ก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบ ยัง ยังได้พูดได้คุยยังได้ให้รับรู้ ได้ให้บุญได้ให้ธรรมะในวาระสุดท้ายอาตมาก็ยังดีใจอยู่ว่าโอ้ยจังไดกันยังได้บอกได้คุยเราเดี๋ยวหูอยู่ว่าเฮามาเยี่ยมว่า วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นบุญในการที่ได้ ร่วมในการ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพซึ่งอาตมาก็ดีใจทางเจ้าภาพบอกว่าอาจารย์ทางเจ้าหน้าที่ทางจังหวัดบอกว่าจะขอพระราชทานให้อาจารย์ว่ายังไงอาตมาพูดคำเดียวเลยแบบไม่ต้องคิดเอาโลดว่ะ เอาเลยวะ เพราะว่าเราเฮ็ดให้เราบ่ฮู้เท่าใดแล้วเขาที่เฮ็ดให้เราบ่ได้บ่ซ้ำนี่วะ แฮ่งแบบเป็นความภูมิใจ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะ ทั้งคุณโยอุบลทั้งลูกหลานซึ่ง ถือว่าเป็น ผู้ที่สูญเสีย ถึงว่าพ่อจะจากไปแต่ว่าสิ่งที่พ่อทำไว้ มีอะไรที่แบบ เหมือนกับไม่ตาย ยังให้เราได้เห็น ท่านได้สร้างคุณสร้างประโยชน์ทั้งศิลปะทั้งกีฬา ส่งเสริมลูกหลานจนติดทีมชาติจนได้เหรียญทองเอเชียนเกมซีเกมซึ่งหายากมาก นอกนั้นงานเขียนงานวาดที่อาตมาเผยแผ่ไปหนังสือเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเล่ม ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบุญกุศลให้กับอาจารย์ทองดี วันนี้จึงเป็นวันหนึ่งที่พวกเราได้แสดงออกถึงความสำนึกความผูกพัน ต่อมาในฐานะที่เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งลูกศิษย์ ก็ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราปฏิบัติได้ส่งถึงอาจารย์ทองดีพันศิลา ให้ได้รับรู้ให้ได้อนุโมทนา หากมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีความสุขขอให้มีความสุขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราฝากธรรมะที่อาตมาพูดถึงอาจารย์สองท่านอาจารย์ธีระท่านผอ ที่เทศน์อาตมาฟังในรู้ว่าถ้าเราจะทำอะไรเราจะกลัว ถ้าเรากลัวเราจะไม่ได้เราจะไม่สำเร็จ ไม่ใช่เราอวดไม่ใช่เราแบบ ไม่ได้กลัวอะไรที่แบบจะผิดพลาด แต่เราจะต้องกล้าในการที่จะแสดงออกในสิ่งที่ดี กล้าในการที่จะเข้าไปสู่การแสวงหา ถ้าเราไม่กล้าถ้าเราไม่ทำไม่มีวันที่เราจะได้ ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลังเราก็ไม่ต้องห่วงเราก็ไม่ต้องกลัวเพราะเราทำดีที่สุดแล้ว ธรรมะจากอาจารย์ทองดี ที่ได้ให้สติ ได้ให้กำลังใจอาตมาที่ว่า ถ้าเราไม่ทำวันนี้เราอย่าไปคิดว่าลูกหลานจะทำอย่าไปคิดว่าคนอื่นจะทำถ้าเราไม่ทำคนอื่นเขาจะทำไหม และถ้าเราไม่ทำตอนนี้ต่อไปเขาจะทำยากยิ่งกว่านี้ ถ้าเราจะทำอะไรให้เรารีบทำทำให้ได้ทำให้ดี ตามที่เราตั้งใจจะได้เท่าไหร่จะดีเท่าไหร่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขอให้เราได้เอาประโยชน์ในธรรมะในการไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เราสามารถที่จะเจริญในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติในการทำหน้าที่การงานที่เราต้องกล้าในการที่จะทำและต้องทำโดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาทำหรือให้คนอื่นมาช่วยทำอย่างนั้นเราก็จะรอต่อไป ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอ ญ